อาคลิมนี้จะมาสอนวิธีการถอนเงินเนาะจากโป๊กเกอร์เซ็ต fx เนาะและวิธีการถอนเงินนอนก่อนอื่นหมดแมนเราต้องมากรอกเลขบัญชีก่อนเนาะเพื่อจะยืนยันเพื่อจะถอนเงินเนาะวิธีการกรอกเลขบัญชีก็หนึ่งเนาะเหากดมาที่อาซ้ำขีดเนาะตามลูกซ้อนเลยเนาะกดมาที่ซ้ำขีดนี้เนาะอ่าแล้วเข้ามาที่อ่าข้อมูลส่วนตัวเนาะแล้วเข้ามาที่ข้อมูลส่วนตัวหรือกดมาที่ ยืนยันการชำระเงินเนาะอยู่ทางรวมสุดเลยเนาะอ่าเมื่อเขามานานี้แล้วเนาะเนื่งสิ่งที่เขาจะใส่เนาะก็คืออ่าสื่อจริงเนาะเป็นสื่อบัญชีเนาะเห็นบอกแล้วก็ใส่เป็นสื่ออ่าธนาคารเนาะใส่เป็นสื่อธนาคารแล้วก็เลขบัญชีธนาคารเนาะพร้อมด้วยอ่าจังหวัดเนาะจังหวัดนี่เนาะเขาเขาใส่จังหวัดนี่เขาจะจะใส่เป็นบอนที่เขาอยู่เนาะนี่เนาะใส่บอลเขาอยู่เนาะ หรือว่าคือข้าพเจ้าเองกับบริษัทเนาะแล้วก็ใส่เมืองเนาะแล้วก็ใส่ที่อยู่ธนาคารเนาะเนี่ยแม่ใส่ให้ถืกเนาะใส่ให้ถืกแล้วที่สําคัญเนาะต้องใส่รหัสโค้ดเนาะอันนี้แม่เขาไปเซิร์ชอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะของธนาคารที่เขาใส่เนาะแล้วที่สําคัญการต้องได้ทายเนาะทายอ่าหน้าบัญชีธนาคารเนาะหน้าบัญชีธนาคารที่เป็นเลขบัญชีแล้วก็เป็นชื่อของเฮาเนาะนี่เห็นบ่ อย่งนี้เนาะแล้วเขากะกดส่งเนาะแล้วกะจะรออนุมัติเนาะใส่เลยเนาะจังหวัดกากาจังหวัดกะไม้ทั้งแขงเนาะแขงที่ว่าเขาใส้ที่อยู่อยู่ในอ่าเหล็กบัญชีเนาะเห็นบ่เนาะใส่ตามนี้เลยเนาะเมื่อเขากรอกแล้วเนาะเขากะสามารถกดมาทีอ่าธุรกรรมบัญชีเนาะแล้วกากดมาทีถอนเนาะอ่าและถอนเงินเนาะเขากะสามารถถอนได้ ผ่านธนาคารลาวได้เลยเนาะเห็นบอเกเรียก็มาเลือกเนาะเลือกวันสิว่าเขาจะถอนในวันสิ้นใดเนาะนี่เนาะคือคอยถอนเนาะอ่าทอนขั้นตา,ามยูทีซิพุกเรียญเนาะนี่จะถอนอยูทีสาวสามเรียญเนาะนเห็นบอกเออก็ใส่จำนวนเงินที่ว่าเขาจะถอนเนาะสาวสามเรียญเนาะโอเคอ่าแลว้วบรนี้ก็กดยืนยันถอนได้เลยเนาะ <h az> กดยืนยันถอนอ่าโอเค สำหรับการทอนเงินเนาะแมนใส่เวลาไวเนาะไวเนาะคือทอนปกติก,กะจะใส่เวลาอยู่ทีสองส่วโมงเนาะนี่เป็นจํานวนที่ว่าเขาทอนออกมาเนาะคราวเดียวกัถทอนทอนออกคราวเดียวเลยเนาะอันนี้เป็นทีการทอนเงินจากปุกเกอร์เซเอฟเอ็ก